เผ็ดเหรอ
เอ้พี่บัวนี่ไปก็มาวะเอาพี่บัวไปผ่าปลา
เอาป้าใส่
เอาไปกระถินนี่แหละเนาะ
อาทิตย์ใส่อีก
หินบันทลาดเนาะ
บะมือใด
ที่มีเด็ก
ฮะ
ที่ไปกับผู้นั่นแหละ
อันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยาก รวมยากเลย
ไข่เจียว
ยากคน
ตั้งโต๊ะเลยเนาะ
ยากยาก
โอ้ไข่เจียวเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าตาเนี่ยไข่เจียวปาดหอมเป็นตาแซ่บแท้โอ้ มามาคุณหมอ
หมายถึง
อุ้ยเลิศเลิศ
ไข่เจียว
คุณ
อ่าคนเห็ดเบิ่งแต่เบิ่งแต่ชุดมาเฮ็ดกับข้าวทอง
ไม่ยอมพาการเปลี่ยนชุดเพราะว่าอยากเป็นแม่ครัวหลวง
อืม เออ
ฉันงืดงืดอยากเป็นแม่ครัวหลวงไม่ยอมเปลี่ยนสูตรไม่ยอม
เออเนาะ
ไม่มาในธีมเดียวกันด้วยบังเอิญ
อย่างสวยมากเลยเออเนาะเสียกับคล้ายๆท่นท่นเดียวกัน
แม่ครัวหลวงนะคะวันนี้ได้รับประทานอาหาร จาก
น่ากินค่ะมามาเด้อเป็นตาเสียบนี่ส้มตำนะคะส้มตำครูแอลเพิ่นว่าบ่ได้ใส่อีหยังก็ชูรส
ว่าสุผงชูรสมันอยู่ในปลา
แม่นบ่ล่ะ
หมดแล้ว
มันสิแซ่บบ่ล่ะ
ลองชิมดู
นัวมากเลยเมื่อกี้ข่อยตำมาโชว์ข่อยไม่ได้ใส่ผงชูรสนะ
อันนี้ตำอีหยังตำไทยบ่
ไทย
อ๋อ ตำไทยนี่เขาใส่แต่น้ำปลาติ
น้ำปลากับน้ำตาล
น้ำตาล
อ๋อ
กันเลยแค่ไม่ใส่ปลาร้า
เปรี้ยวหวาน
ใส่ถั่วนี่
เปรี้ยวหวาน
อ๋อ มาชิมมาชิมนะคะ คุณหมอฝีมือ
วันไหน
แม่แอล กับข้าวก็อร่อยนะคะ
อยากจะลองทานไข่เจียวฝีมือ
เออ คู่ คู่โซ่กับว่า มามีโอกาสก็มาทานไข่เจียวนะคะ ฝีมือครูโซ่
ไปว่าฉันจะเป็นไข่กล่อง
สวัสดีค่ะพี่เลนเป็นอย่างบ่พานงามแล้วว้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่พานเพิ่นบ่ได้ใส่ชุดไทยคือเขา ถอดแล้ว
ที่แรกข่อยก็ว่าข่อยบุบล่างหนามากเลยล่ะลูกไส้ข่อยแกงมัดหนาใส่ข่อยเต็มหัว ข่อยก็เลยต้องล่างหนา ข่อยก็เลยกลายเป็น
อ๋อแมง
นางแจ๋ว
แมงลง
ในกับราชนีกูล
แม่งหลายหลายมื้อนี้ สวัสดีค่ะ มามา แม่แม่
ค่ะทานข้าวกัน
อืม
แล้วก็มีต้มไก่
ต้มไก่ ต้มไก่ครูโซ่นะคะ ครูโซ่เฮ็ดหยังตำพริก
ต้มไก่ wildlife ค่ะ
ต้มไก่ไว้ไร
ก็แค่ หั่นทุกอย่างลงไปใน
เออเออ
แอลปรุงนะคะ
โอ้ยุ่งกันหลาย
คนปรุงนะคะ ไม่อยู่ที่คน
เที่ยวนี้ที่เอาไปกินแบบ
แล้วก็มีอันนั้นค่ะ
ล้างให้พี่หน่อย
นี่ปลาปลาอะไรปลาสลิดนะคะ นี่ก็ส้มตำพี่น้องมาเด้อมาเด้อ แต่ส้มตำนี่ก็แซ่บแหละกินได้ตลอดเวลา
นี่ส้มตำเด็ก
กินไปแล้วผู้เดียวโคกนึง
เด็กหญิงซอโซ่ส้มตำไม่เผ็ด
นี่
เบบี้เบบี้
ส้มตำไม่เผ็ดค่ะ
อืมตำบ่เผ็ด ตำอนุบาล
เอามามา
อืมแถวโรงพยาบาล
โอ้วันนี้แซนด์วิชขายดีบ่เพิ่นว่า
ขายดี
ขายดีมาก
ดี
สุดๆ
ค่
มาก
อืม
เลย
ค่ะ
ะ
ค่ะมารับแล้วรับอีก
อืม แซ่บแซ่บยัง
วนจนไม่รู้จะวน
ซอโซ่มี
ซา
ท่าไหน
หน้าที่ลบกับเด็กน้อย
ซาลาเปานี่มันเป็นซาลาเปาสดติ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แช่แข็งคือสั่งทำเลย
อ๋อมันแซ่บแซ่บเนาะ
สั่งทำวัน วันต่อวันเลยเขาก็ห่อแล้วก็แพ็คมาให้เราเลย
อืม
คิดดูนะแต่ว่าถ้าเราเอาซาลาเปาไมโครนี่นะหน้าเราดูเขาเล็กแน่ๆเลยว่า
มันเป็นอย่างนี้
แซ่บอยู่
เราคืออยู่หน้าเตาอะ เราจะไปซื้อยังไง
ไม่มีไงไม่ซื้อ
เอาเหรอ
ไม่มีลังถือ
แต่โซ่อยากลองทำซาลาเปามากเลยอะ
อุ๊ย
พี่แอลคะ
แป้งมันยากทำมันต้องพับ
เมื่อไหร่ก่อนเดี๋ยวนะ
มันต้องมีพับแป้งนู่นนี่นั่น
สอนได้ไหมคะได้ แต่ต้องใจเย็นๆนะ
ซาลาเปาเหรอ
อืม
ทำวันนี้ไม่ได้กินวันนี้นะ
เออ
แน่
กินวันนี้แหละ
บอก
แต่ว่าเช้าจุดเย็น
อืม ครึ่งวันอ่ะ
ต่อไปจะเป็นการตำ
เพราะมันต้อง มันต้องใส่ยีสต์ไหมพี่แอล
ตำอะไรคะ
ใส่ใส่ตำปลาร้า
ตำปลาร้า
ตำปลาร้าค่ะ เดี๋ยวแม่ค่ายลองชิมแต่แม่ค่ายก็เคยชิมแล้วตั้งหลาย
เคยชิมแล้ว
อืม
อืมกินจนเมื่อยน้ำกันละจนใหญ่ค่าฝีมือแม่แอล
แซ่บ ซิมซิมหลายรอบแล้ว
อืม
งานสร้างก็ได้ซิม
เอาปลาร้าให้หน่อย
ซิมจนใหญ่ค่าฝีมือผู้แอลแล้ว
อืม
อันไหนหรอ
อันขวดบ่บ่ขวดของพี่ไหมอ่ะ
ฝาส้ม
อืม
ไหมนะคะ ปลาร้าไหม
<laughs> ปลาร้าไหม
ค่ะ เหลืออะไรอีกคะเหลือจานข้าว
เออเบิ่งแหน่หม้อข้าวสุกบ่
ไม่ตกใจเบิร์ด
ดีดยางก่อน
ดี
อ๋อดีดแล้ว ที่รู้สึกไหมคะได้กิน
เกม นะเดี๋ยวพักไป
<laughs> ยันยันบ่ได้กินข้าวเฮ็ดแล้วเรียบร้อยกับข้าวข้าวบ่มี
ไปอุดบอกเลยว่า ไปอุดปล่อยอีก
เอ๊ะอันนี้เราไปไหนอะ
หืม
อะไรคะ
อ๋อนี่เอาอันใหม่เลยได้ไหมได้ได้
ว่างว่างลงก่อน
เดี๋ยวไป
ตักเลยนะคะต้มไก่
ยกโต๊ะก่อน ยกเก้าอี้โอ้อันยกอันเตียงโฮมกันก่อน
เหนียวเป็นยังหน่อย
มันจะค่อยสิดังได้หลายๆ ดูนะคะแม่ครัวเต็มจอเลย
อ้วนเหรอ
<laughs> บ่บ่ได้อ้วนเด้อล่ะอวบซื่อๆ
เป็นไงคะการจัดการ
บกพาน บกพานแต่แต่เอาตีนขึ้นมาแล้ว
ไม่ค่อยฝากวางไว้หน่อย
ว่า จะเสียบเถอะ ต้มไก่ใส่ใบมะขามก่อน
ว้ายสดโกกๆเนาะ
เออวางนี่มันบ่เป็นมัน
ค่อยขอคนเดียวได้ไหมน้ำน้ำแบบน้ำซุปแบบขอขอสด
มันบ่
เอาแค่น้ำซุปไม่เอาตอนไก่
มาค่ะแม่แม่มากินส้มตำนะคะ ฝีมือครูเอล
หลายบ่
อืม ให้แม่ท่านใดอยากมาเที่ยวนะคะก็มาได้เด้องานสร้างก็สิฮอดแล้ว
แม่ท่านใดอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ
อืม
มาบ้านอุ้มบุญก็ได้นะคะแต่แต่ต้องทำ
อืมมาบ้านอุ้มบุญก็ได้นะคะ
แต่ต้องทำกับข้าวกินเอง
มาบ้านพี่บัวก็ต้องมาบ้านอุ้มบุญด้วย
เออ
อืม
แต่ต้องทำแต่ต้องทำกับข้าวกินเองนะ
ต้องทำกับข้าวกินเอง เตรียมมีดเตรียมผ้ามาพร้อมแม่นบ่
เตรียมมาเตรียมมีดก็ต้องเตรียมมาเองเนี่ย เอาหัดเคียงมาเองหมดด้วย
เอาแม่หยังน้อนี่เพิ่นว่า เสื้อที่จองไว้เอาครูโซ่เด้อไม่ต้องส่งมา
อ๋อให้ครูโซ่หรือเปล่า
ถ้าไซส์เสื้อใหญ่ไปแม่ค่าย เปลี่ยนให้ครูโซ่ ให้ ให้ครูด้วย
อ๋อแบบให้ครูโซ่
อ๋อ
สั่งให้
เพิ่นซื้อหยังนี่
เสื้ออุ้มเหรอเสื้ออุ้มเหรอ
เพิ่นซื้อหยังนี่
แต่ตัวหนังสือมันซ้อนกันอยู่อะอ่านชื่อไม่ออกเลยค่ะ
มันซ้อนข้อยอ่านบ่ออก
เอฟ ซี ค่ะต้องขออภัยนะคะ คือตัวหนังสือมันทำไม
<laughs> บ่รู้โทรศัพท์มันเป็นอิหยังจังอ่านตัวหนังสือมันซ้อน
ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่
เหมือนเดิมไลเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกเครื่องนึง
เหรอ
แม่หยังน้อนี่
ทำไมตัวหนังสือมันซ้อนนะหนังสือซ้อนแบบ
ไม่รู้มันซ้อนอ่ะชื่อมันซ้อนกันหมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
อืม
แต่ว่าลายแต่ว่าตัวหนังสืออ่านได้ แต่ว่าเมนเมนอ่านได้
อ่านบ่ได้ อ่านบ่ได้มันเออมันอันนี้อยู่แต่มันซ้อนซ้อน
ไหน เอาเอาเอาหนึ่งหรือเอาสองคะ
อ๋อ แม่ทานตะวัน
ขอบพระคุณนะคะเสื้ออุ้มหมอ
เสื้ออุ้ม
ขอบคุณนะคะ
แม่ทานตะวันเพิ่นสั่งใส่ใดเนาะ เอาให้ครูโซ่
ขอบพระคุณนะคะ
บ่ต้องส่งมาให้เพิ่นเพิ่นว่า ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เมตตา
<laughs>
กรุณาเด็กตาดำๆสีฟ้าสดใส
เสื้ออุ้มน่ารักนะคะ เสื้ออุ้ม มีจำนวนจำกัดค่ะ
ไปซื้อไปเที่ยวก่อนขอยก็ยังไม่ได้ใส่
<laughs> แล้วแต่จะจะจะไปไปหมักไว้ติ
ซื้อเสื้อไปสะสม อืมซื้อเสื้อไปสะสม
แม่ แม่สม แม่สมถ้าเป็นอันนั้น ออกมาชุดใดเพิ่นก็ซื้อซื้อแต่ว่าเอาไปเก็บไว้เพิ่นว่า อ่าชอบอุ้ยส้มตำนะคะเป็นตาแซ่บแห้ง
ของบัวบานของก็ไม่ได้ซื้ออันใหม่ข่อยอันเก่าข่อยยังใส่บ่หมูด
เผ็ดนะจ๊ะพี่ขี้หน
พริกขี้หนู
แต่ได้ยังไม่เกินสามครั้งอยู่แต่ละอัน พริกขี้หนูค่ะกินแล้วมันก็จะขมๆหน่อยค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ มันหอมดีเลย
เป็นขี้หนู
กินกับอันนั้นเนาะ ส้มตำส้มตำจ้า
กะทิกะทิไม่ต้องล้าง
เอาไปยับไปอีก ข้าวเราก็พร้อมนะคะ ข้าวไม่ต้องห่วงค่ะ พร้อม <laughs> ถ้าว่าพร้อมมื้อนี้บ่ได้กิน เพราะว่าหยัง เด็กน้อยกินหมดแล้ว ลูกน้องกินหมดแล้วข้าวเย็น
มื้อนี้บ่มีสำรองพอมื้อนี้บ่มีสำรอง
บ่บ่บ่มีสำรองค่ะ
บาย เอาเอาวางเลยแล้ว
ลูกสุดงามสมสังคมข้างใคร น่าเสียดาย
สีสันน่าทานจ้าส้มตำส้มตำครูแอลไม่มีผงนัวนะคะ บ่มีผงนัวเด้อ
ก็สิแซ่บคัก
อ่า แซ่บแล้วเนาะบ่มีผงนัว
ก็สิแซ่บบ่ล่ะ
เพิ่นใส่น้ำเพิ่นว่าเขาใส่น้ำอันนั้นก็หลายแล้ว
อยู่ในปลาร้าไหมก็มี
ในปลาร้าก็เยอะแล้ว
เอาใครจะมาตำถั่วอีกเนี่ย
ไม่มาทีเลย
ตามไปแล้ว
จานกินหมดแล้ว
อืม
กินคนเดียว
ตำทั่วตำทั่ว คนตำทั่วบ่ทันมาอยู่จักเฮ็ดหยังอยู่ ไม่เอาเลยไม่ได้ชิมฝีมือตำถั่ว
ใช่ ยังไม่มีพรุ่งนี้ให้แก้ตัว
พรุ่งนี้ให้แก้ตัว
มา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 ตำถั่วเลยโทรมาเลยนี่เลย
ไปห้ามน้ำวะจะเป็น
อาบอาบที่นี่แหละ
จะได้กินข้าว
เขาบอก
เขาบอก แตงกวาดอง
หืม
แตงกวาดองฝรั่ง
เอามากินกับหยังมันสมบูรณ์นี่
ส้ม มันจะเป็นส้มๆแคมๆอยู่มันจะเป็น
เจ้า ทอดปลาให้
นะ
มันจะเป็นเหมือน
โอ้ย ทอด
ผักดองนี่แหละแต่มัน
โอ้เพิ่นบ่กินเพิ่นบ่มีคนกิน
แต่มันแต่เป็นเป็น
ฮะ
บ่
แตงกวา
ส้มปลาแม่แม่โจ้ไหม
กิน
ย่างแซ่บ
อืม
ส้มปลาแม่โจ้ไหม
มันเป็นเหมือนแตงกวาลูกเล็กๆแต่เอาไปดอง
โอ้ย แม่โจ้
อืม อืมเนาะ
ส้มปลาแม่โจ้เลยแม่แซ่บเนี่ย
อร่อยอยู่นะ
อืม
เราใส่ของเรา
มันกรอบ
เย้มันคือเฮากินเล่นเนาะ
แมน
ผลไม้กินเล่น
เพียงผลไม้
อืม
เสียยัง
คือดองบัก คือดองบักยมบักแซวไปซั่น
ไหนล่ะเสือเสือสู้ๆใส่ไหน
แมน
เอาเอาสมุดมาเบิ่ง
เบอร์เอสนี่บอ
เสื้อมาแล้วเหรอ
เสื้อมาแล้วเสื้อสวยๆแม่ทานตะวัน
อยู่ใส่ผักกันเปื่อนอยู่ใส่ผักกันเปื่อน
ผ้ากันเปื้อนบ่ทันมาฮอดเอาตัวนั้นล่ะตัวนั้นล่ะเอามา
มีผ้ากันเปื้อนเหรอ
ผ้ากันเปื้อนก็มี
อ๋อผ้ากันเปื้อนเป็นแบบไหนอะ
ผ้ากันเปื้อนก็น่ารักนะ
อ๋อเหลือหม้อหุงข้าวมียกหม้อหุงข้าว
ผ้ากันเปื้อนสีเหลือง
เออ แน่นอน
เออ อันนั้น
ผ้ากันเปื้อนตัวนี้ ตัวนี้อย่างนี้
แม่ทานตะวัน
นี่ดีนี่
แม่ทานตะวัน
ตะวันหนึ่งตัว
ใส่เอวใส่เอวใส่บ่ได้ดอก
ไซส์ L L
ต้องใส่ใส่ M
ไซส์ L ไซส์ไหนบ่
ไม่ได้คนเดียว
L มันใหญ่นะ
ได้แต่ว่าแค่มันหลวม
เอา M บ่
แค่มันหลวมเอา M ไหม
M M ก็ได้ค่ะ
เออแต่ว่าแต่ว่า S ไม่มี
โอเคได้ค่ะ
M M M ตัวไหนใส่อยู่ใส่
อุ้ยนางแบบ
ด้วยค่ะ
เสียอยู่ใส่ละเจ้า
นั่นเสียอยู่นั่นนะ เอามาให้ครูโซ่ดูใส่เอาใส่ M เลยพอดี ใส่สบายสบาย ขอบคุณคุณแม่ทานตะวันนะคะ
เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณเว ค่ายต้องทำ gift shop หลังมือถือ รูปอุ้มน่ารัก
อ๋อ
ทำ gift shop มันเป็นโอคลิปโอ TikTok นึกว่า gift shop
กิฟตอกกิฟตอกแต่ว่ามันซื้อยากขอบคุณนะค
มันเป็นยังไง
ได้แล้วเอ็ม
ะ ขอบคุณคุณแม่
เย
ตาทานตะวันด้วยนะคะ
ทานตะวันนะคะ
้เออ
ตอนนี้นี่แสดงหนูผมมีโลโก้เลยนะ
ได้อยู่แขน
เอาคือบอกแขนสั้นเอาแขนสั้นหรือแขนยาว
เอาแขนยาวได้ไหม
ฮะอยากได้แขนยาวเหรอเออแขนยาวก็ได้
ขอบคุณนะคะ
ไปแล้ว มีโลโก้ของ
แต่ว่าแขนยาวเขาก็ใส่
วงการด้วย
ใช่เพราะว่าชอบแขนยาวเวลาไปไหนอะเออสดใสปะ
เออไปใส่เขาก็ใส่
สวย
มีโคมด้วยนะ
สวยสวย
เออเพราะ
เอ
สดใส
เพิ่น
อ
มาก
ทำเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันเขาก็เทศกาลลอยกระทงแหมพี่อันเพิ่นเฮ็ดนะ
อ๋อ ลอยกระทง
เบียด
อ่า
แล้ว
เบียดตอนนอนลอยกระทงเนี่ย
น้องอุ้มบุญลอยกระทง
เออ
เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ
เดี๋ยว
ว้าย
เอา
คือเขา
เอาใครค่ะ
ไม่
พังอุ้มบุญ
พังทุกอย่างเลยเขาใกล้พัง พังทุกอย่างอย่าเอาไว้ใกล้เด็ดขาด
<laughs>
แรม
ได
เออพอดีพอ้ดีพอดี
แขนพอดี
ไงคะ
<laughs> แขนบ่ยาวปานใดเนาะพอดี แขน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวยๆพรีเซนเตอร์เสื้ออุ้ม
มามาสุด
ท่านใดสนใจสั่งได้เลยนะคะเหลือกี่ตัว
<laughs> อ่า มีจำนวนจำกัดนะคะ ไม่เยอะนะคะ
เหลือ
มันยืดตัวเสือมันยืด
เหลืออะไรอีกคะเหลือไซส์ไหนอีกบ้างคะ
มีไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ M
เหลือไซส์ L ไซส์เอ็กซ์ แอล ไซส์ M นะคะและแขนสั้นและแขนยาว
อืม แขนสั้นและแขนยาวแค่นั้น
และแล้ว
แต่ว่าไซส์ S เฮ็ดแค่สองตัวหมดแล้ว
ใส่เอสองตัว
<laughs> เฮ็ดหลายบ่ได้
เอฟซีเพิ่นมีแต่ฮักกับปลอมปีกนี่
ต้องเฮ็ดยังไง
บ่ใส่ไซส์ S เพิ่นก็อยากได้อยู่แต่ว่าหั้นอันเฮ็ดแค่สองตัวเฮ็ดหลายบ่ได้ย้านขายบ่หมด
เอ้ย
เราก็จะใส่เสื้อพี่บัว
กิ๊บตอกกิ๊บตอกว่ะมันเป็นยังไงกิ๊บตอก
เอา นี่เอา
ฮะครูสู่กิ๊บตอกเป็น
ต่อไอ้ที่มันอยู่หลังโทรศัพท์อะค่ะเป็นกลมๆไว้ตั้งอะ
อ๋อน่ะนะ
อันที่มันดึงปึ๊ดเข้าปึ๊ดออกได้นะ
<laughs> อืม
ไปไหนคะเนี่ย
ที่ตั้งมือถือไว้จับตั้ง
นั่ง อันนี้กินเยอะกินน้อย
ยืดอยู่นะเนี่ย
แซ่บๆค่ะ มาเด้อมาเด้
ไม่เป็นไรกินได้
อ
นี่ตักให้น้อยสุดๆแล้วนะ
เราจะมีที่นั่งไหมล่ะที่ไหน
นี่ไงที่นั่ง
นี่เดี๋ยวโซ่เหยียบไปด้านในแป๊บนึงไม่เอาเอากี่บาทดีคะ
นั่งคู่กันบ่ อืม
เอาสิบบาทพอแล้ว
นี่โซ่เอายี่สิบเลย
เอาเลยกิน
อยากแห้ง <laughs> ต้มไก่แซ่บแห้งต้มไก่ใส่ใบมะขาม
เพราะว่าต้มไก่แซ่บมาก
ชิมแล้วบอก
ของพี่มันกี่บาทเนี่ย
อันนั้นสองบาท
เอ้า โอ้ยจะได้น้อยแท้ข้าวข่อยพอได้กินอยู่
กินซ้ำนี่ล่ะ
เออ ข้าวก็หม้อบักใหญ่
ยังบ่เปลืองของ
ข้าวหม้อบักอย่างใหญ่กินให้หมดเด้อนี่
เขากินข้าวเที่ยงยัง ไม่
ยังไม่มีใครได้กินข้าวเที่ยงค่ะ
เออใช่ ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน
ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน
ใช่แซนด์วิชไว้ยัง
เออ เอาหลายๆเอาหลายๆเอา
เออ
แซนด์วิชฉันก็ยังไม่ได้กิน
หลายๆเอาทบยอดเท่เดียว
ข้าวก็ยังไม่ได้กิน ฉันทนมาได้ถึงค่ำก็ดีแล้ว
เราก็จะมาใส่กางเกงในตรงนี้ไม่ได้
<laughs>
อยากมีส่วนร่วมไงอยากคุยด้วย
อยากเว้านำ
นายคนเดียว
ไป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 หาอาบน้ำพ่อใหญ่อูด
มูที่กินเขายังไปอาบน้ำอยู่
สวยนะคะ
อยากคุย
ขัดผ้าเขาให้
คุณคุณคุณหมอจะให้ส่งให้หรือว่าจะสิไปเอางานสร้าง
เดี๋ยวตักข้าวเสร็จนางมาเลย
ผู้เป้กับมาว่าจ้ะ
เชิญค่ะ
ฝามาไหมแม่ฝามาไหม
สมอำลำ
เป็นหยัง
แค่ดี
แซ่บ
แซ่บ
ใบมะขามเหมือนต้นเลย
ใบมะขาม
ใบมะขามอ่อน
เก็บบ่ใบมะขามเก็บเท่าแรกอันน้อยโพดติ
เอามากำแรกหน่อยโพด
ทำไมถ่ายแต่พรีเซนเตอร์เนี่ย
ถ่ายเลยถ่ายไปทางนั้นเลยอย่ามาถ่ายมาทางนี้ทางทาง
เออ
ไม่
นี้อุบาท
<laughs>
พร้อม ขอชิมหน่อยได้ไหม
เธอได้อยู่นะ
ก็ไม่ได้ปรุงเขาแค่หั่นลงไปเฉยๆ
อาจารย์แอล
มาค่ะมามากินข้าวนำกัน
อ๋อ
อ๋อแม่โจ้แม่โจ้กับพี่ฟ้ากลับหรือยัง
สดชื่นเลย ยังค่ะเขาสังสรรค์
ยังค่ะ
อยู่กับผู้บ่าว
อยู่
<laughs> อยู่กับผู้บ่าว
กับผู้บ่าว
อยู่กับผู้บ่าวสำน้อย
อืม
ขออนุญาต
มันได้อ่ะ
แซ่บแซ่บ
มันร้อนกว่านี้ได้ไหม
ฮะ
ร้อน
มันร้อนกว่านี้ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เหมือนไม่ร้อน
มันร้อนกว่านี้ได้ถ้าตัดเข้าไปน้ำแล้วกินเลยอ่ะ แต่เราก็ปิดแก๊สนานแล้วนะ
เอ้า พี่โซ่กินกับอันนั้นนะ
ไม่เอามากินกับส้มตำ
โอ้
แล้วหิว
เอา
กินเลยกินเลย
เพราะขอข้าวสี่สิบเลยวันเนี้ย
นี่แนวแนวนี่แนวกินค่อยน้ำต้มไก่
เออ เอามันก็จะบ่มาถ้วยเดียวกันกับอันนั่นติหรือมันคนละอย่าง
ก็ถ้วยเดียวกันแต่อันนั้นมัน
ไม่ของไม่
มีเนื้อ
แต่อันนั้นมันเป็นเออมีเนื้อก็ส่วนรวมก็กินอันนั้นไปเถอะค่อยก็ซดน้ำของค่อยไป
เอาข้าวไม่ค่ายอ่ะ
<laughs>
เอากี่บาทจ้าแม่ค่าย
ตักอะไร ไม่ค่อยกี่บาท
นั่นไงสองสามจานบ่พอติ
เออเดี๋ยวเสือค่อยตักทีหลัง
อ๋อเดี๋ยวเสือมาค่อยตัก
อ่า
ไม่น้อยไม่น้อย
ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน นางยากฉันดู
เอฟ ซีคะไข่
ไม่ไม่ตรงนี้
ไข่เจียวอร่อยมากเลยนะคะ
ไข่เจียว ไข่เจียว <laughs> นำเสนอ
เดี๋ยวจะรีวิวตำไทย
ภูมิใจเสนอแต่ไข่เจียวเนาะ
รีวิวไข่เจียวทุกวัน
ไม่เดี๋ยวจะรีวิวรีวิวตำไทยด้วยอ่ะ
แซ่บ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 
ไปมะขามอ่อนเลิศนี่
อ่าเลือดแห้ง
นี่ยังนี่
นี่
หิว
เฮ้ย
หิวด้วย
อืม
มันเด็กหิวโซอ่ะนี่นะคะไข่เจียวกับตำไทย
กิน
อีหยังมะละ
มะระขี้นกค่ะ
มะละขี้นก
กรุบกรุบกรอบกรอบ
เออ ข่อยไปทางเหนือบัดนี้เขาแกงใส่ปลาย่างแม่แซ่บ
เขาจะเป็นคนเสียงอลัมอำ
อร่อยนะ
ไข่เจียวกับตำไทยนะ
ลำ
เอ้
คะ
ยยั่วๆอยากแห้งเพิ่นว่าจะเอาจักสามจาน บ่ได้ทบยอดเทื่อเดียวตั้งแต่เช้าแม่นบ่กินข้าว
วันนี้นางนางบอกว่าข้าวยี่สิบบาท
อร่อยอ่ะ
น้ำตาจะไหล
จริง
แซ่บแฮง
จริงมันมันเข้าใจความรู้สึกคนไม่ได้กินข้าวแล้วมันอร่อยนานไหมอืม
เออ
อืม
อืม
อุ้ยมื้อนั้นเนาะไปตัดหญ้ารู้สึกว่าอยากแฮงอยากแฮงจนว่า อันบอกผัวพอๆแล้วเจ้าข้อยมันสิไปบ่ได้แหมมันเมื่อย
อืม ไม่เมื่อยอีกนะถ้าคนที่เคยกินแล้วไม่ได้กินอ่ะ
เมื่อยแต่คนเออแบบเคยได้กินเนาะเมื่อยแฮงอุ๊ยไปบ่ได้ดอกพอซะหญ้า
มันจะล้า
มาจ้ามาจ้า
บัดมากินแท้ๆก็บ่กินได้หลายปานใดเดะ
ใช่แล้วมันเหนื่อยมันกินอะไร
มันเหนื่อยมัน
มันอยากนอนมากกว่าได้ไหม
หิวนี่สวัสดีค่ะคุณอรวรรณสวัสดีคุณหอมจันทร์สวัสดีขวัญชนก
รีบออกมานะคะคนอาบน้ำอ่ะ
ขวัญชนก
รู้ว่าเขากินข้าวเจ้าของผัดอาบน้ำพูดบอกขัดีผ้าเข่าคักซะ
สวัสด พ่อใหญ่น้อยมาเด้อมาเด้อมาเด้อแม่แม่สมพิษว่าสิมาปีใหม่มามา
มาจ้า
มากินข้าวบ้านอุ้ม
ท่านใดอยากกินไข่เจียวบอกได้นะคะ
เอออยากกินไข่เจียวก็นี่โอ้ยฝีมือทอดไข่นี่โอ้สุดยอด
ต้มยำก็ได้นะคะ
ได้แล้ววันนี้
<laughs> ต้มยำวันนี้ก็ทำใช่ไหม
ไม่แต่ไม่มั่นใจไม่กล้าทำให้คนอื่นกินไงแบบเสือกินได้อยู่
เสือกินได้ ถ้าเสือกินได้ทุกอย่างโอเค
ชิมค่ะไข่เจียวอร่อยไหม
ยังไม่ชิม
อ่ะเดี๋ยวแม่ค่ายก็ขออนุญาตออกจากไลฟ์เนาะ
ทนไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่า
โอ้กินข้าวแล้ว
เอ้ยโอ้
มันแซ่
เห็นผู้อื่น
ยอดใจ
บมาก
กินอ่างเนาะ
บ่ได้ ย่านคุยเอากินหมดก่อน <laughs> เออส่ำนี้ละสวัสดีค่ะ
อร่อย